ชัดเจนตรงตรงข่าวสารเพื่อ เอสเอ็มอี บุญชูกมุทมาโนชญ์รายงาน
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare.
ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ เอสเอ็มอี News Report นะครับกับผมบุญชูกมุทมาโนชญ์ครับก็จะพาท่านมาพูดคุยกันครับเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟนั่นเองนะครับวันนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องของโครงการเด่นชัยเชียงรายเชียงของสักเท่าไหร่นะครับแต่ผมจะ มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่า ทางรถไฟเมื่อสมัยก่อนผ่านไปทางไหนเขาก็บอกว่ามันไม่ค่อยเจริญแต่ปัจจุบันนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่กลัวจะตกหล่นข่าวสารนะครับโทรศัพท์มาถามว่าคลิปใหม่ออกมาหรือยังครับไม่ต้องโทรมาถามนะครับให้ท่านกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งครับข่าวสารจะถึงมือของท่านนะครับเอาละครับผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ สมัยปัจจุบันกับสมัยก่อนเป็นยังไงครับเมื่อก่อนนี่นะครับแม้หากทางรถไฟผ่านไปที่ไหนก็เหมือนกับว่า จะทิ้งความว้าเหวหรือความไร้ซึ่งสภาพเศรษฐกิจที่ดีนะครับนอกจากบริเวณที่เป็นสถานีนะครับขนาดใหญ่เท่านั้นนะครับแต่ในปัจจุบันมันก็ เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะครับเพราะว่าขบวนรถไฟทั้งหลายนะครับก็เป็นสถานที่นะครับที่ว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับเพื่อเพิ่มประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตของเรานะครับเดี๋ยวนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องของสนามกอล์ฟก็ดีร้านอาหารร้านกาแฟหรือ camper van ต่างๆนะครับเขาก็มักที่จะเลือก location นะครับเลือก location นะครับตรง รถไฟผ่านนะครับอย่างนี่ครับสนามกอล์ฟนะครับกัสซันนะครับ ขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทนะครับมีรถไฟผ่านก็เพิ่มความสวยงามเพิ่ม ชีวิตชีวานะครับให้กับนักท่องเที่ยวนะครับบางท่านก็ถึงขนาดว่าแหมไปดูตารางเวลาเลยว่ารถไฟขบวนที่จะมาเมื่อไหร่ยังไงนะครับและโดยเฉพาะนะครับท่านทราบไหมครับว่าเสียงหวูดรถไฟเนี่ยแหมมันเป็นมนต์เสน่ห์นะครับโอ้โหเสียงเพิ่ม อรรถรสนะครับให้กับกาแฟของท่านนะครับหรือว่าเพิ่ม มนต์เสน่ห์ให้กับชีวิตมากมายนะครับนักท่องเที่ยวบางคนก็ ชอบดื่มกาแฟแล้วก็อยากเห็นมองไปข้างนอกนะครับเห็นรถไฟวิ่งผ่านไปครับชึกกระชักชึกกระชักชึกกระชักนะครับแต่บางท่านก็บอกว่าถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างแต่ปัจจุบันนี้ก็พัฒนากันไปไกลเลยนะครับเดี๋ยวนี้การเดินทางของทางระบบโลจิสติกทางรางก็เป็นระบบที่ปลอดภัยนะครับก็จะเห็นว่าประโยชน์ต่างๆก็เกิดขึ้นนะครับว่าจะเป็นทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับก็เหมือนกับว่า เป็นการครับ วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับอย่างเช่น เมื่อการประชุมทางซูมนะครับระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทย บริษัทที่ปรึกษาด้านการเวนคืนนะครับก็ประชุมกับทางภาคราชการและภาคเอกชนของจังหวัดพะเยาครับในที่ประชุมนะครับก็ได้มีการพูดคุยกันนะครับตรง ทางออกของอุโมงค์นะครับที่อยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยพะเยานะเขาก็บอกว่าอยากให้นะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยครับได้ประสานงานกับผู้รับเหมาการก่อสร้างให้ออกแบบนะครับปากอุโมงค์เนี่ยให้เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นนะครับเพื่อเป็นแลนด์มาร์คและสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพะเยาโอ้โหเห็นไหมครับว่า ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับก็ตรงนี้นะครับนอกจากว่าเราจะได้ความเจริญเข้ามาแล้วนะครับทางด้านการท่องเที่ยวก็ดีการขนส่งสินค้าก็ดีการขนคนก็ดีครับเราก็ยังมีสิ่งเหล่านี้ไปด้วยนะครับ และอีกอย่างนึงนะครับข้อดีนะครับของโครงการรถไฟที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเด่นชัยเชียงรายเชียงของหรือโครงการอื่นนะครับ เสียงเครื่องยนต์เขาบอกว่าเบามากครับผมครับก็ไม่หนวกหูมากเป็นอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็มีมลภาวะน้อยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญครับรูปทรงก็สวยครับเพราะอย่างเช่นของเด่นชัยเชียงรายเชียงของเนี่ยกว่าจะได้นั่งกันนะครับปี 7 ถึง 72 ผมคิดว่า
Don't judge me.
รถไฟในช่วงเวลานั้นนะครับก็จะมีรูปร่างที่ทันสมัยว่าอย่างนั้นนะครับก็มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับเพราะเป็นระบบ ทางคู่นะครับก็ไม่ต้องรอการสวนกันนะครับเป็นว่าต่างคนต่างวิ่งได้เลยนะครับก็ ห้องน้ำนะครับเขาบอกห้องน้ำเนี่ยเป็นระบบปิดนะครับหมายความว่าเมื่อสมัยก่อนห้องน้ำเมื่อสมัยก่อนนะครับเวลาใครเข้าห้องน้ำเนี่ยก็จะลงมาที่รางเลยนะครับตอนนี้จะไม่ใช่ครับก็จะเป็นระบบปิดก็เป็นสิ่งที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของราคาค่าโดยสารก็ไม่แพงครับเมื่อเปรียบเทียบ กับการเดินทางใน รูปแบบการเดินทางแบบอื่นๆแล้วกันนะครับก็มาบอกเล่า90กันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟสายใหม่ของเราครับเด่นชัยเชียงรายเชียงของรอคอยมาแล้ว61ปีครับวันนี้ข่าวสารต่างๆก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าผมก็เลยนำเอาเรื่องราวเหล่านี้นะครับมาเล่าสู่กันฟังและมีแฟนคลับนะครับ FC บอกว่าอยากเห็นภาพสวยๆโดยที่ไม่มีอะไรมากั้นมาบังนะครับผมก็พยายามที่จะไม่ให้มีอะไรมากั้นมาบังนะครับต้องขอขอบคุณนะครับกัสซันขุนตาล กอล์ฟแอนด์รีสอร์ทจังหวัดลำพูนเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับวันนี้ขอนำลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ SME นิวส์ รีพอร์ท ชัดเจนตรงๆข่าวสารเพื่อ SME บุญชู กมุทมาโนชญ์รายงาน